สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องบ่าวหนุ่ยพาเพลินนะ วันนี้บ่าวหนุ่ยจะพามาเข้าครัวทำอาหารอีกแล้วนะ วันนี้จะมาทำอะไรกัน ดู ชุปมะเขืออร่อยๆนะ ชุปมะเขือใส่ปลาทู แล้วก็บ่าวหนุ่ยจะทำน้ำตก น้ำตกเนื้อแซ่บๆ นี่เนื้อบ่าวหนุ่ยซื้อมานี่ เนื้อติดมันเสือร้องไห้นี่พุ้นนะ โอ้ย แซ่บๆ แซ่บๆ นี่พี่น้องพุ้นนะ เสือร้องไห้นะ เสือร้องไห้นะ แซ่บๆ นะ แล้วก็ตามสไตล์ของบ่าวหนุ่ย ลวกผัก ลวกผักแซ่บๆ น่ากินนี่ ผักกะแน่ มีหนอนชอนไชนี่คือสุดยอดพี่น้องเนาะ แช่น้ำไว้ซะก่อน มา บ่เว้าทำเพลง เฮามาเฮ็ดกันเลยพี่น้อง เนื้อเรียบร้อยแล้ว เนื้อที่บ่าวหนุ่ยหั่นนี่ โอ้ย บ่าวหนุ่ยสิเฮ็ดน้ำตกเนื้อพุ้นนะ อันนี้เสือเด้พี่น้องนะ เสือ เสือร้องไห้พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ครับพี่น้อง บ่าวหนุ่ยกำลังต้มมะเขือเนาะ เพื่อสิซุปเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นนะ ป๊าด พี่น้อง ชุปมะเขือแซ่บๆ เนาะ น้ำตกเนื้อ ลวกผัก ทอดแหนมแน่พี่น้อง โอ้ย เบิดกับเบิดเท่านั้นน่ะ กินหยังบ่คือกินข้าวพี่น้อง แม่นบ่พี่น้อง ผู้ใดสิเถียงบ่าวหนุ่ยเนาะพี่น้องเนาะ กินหยังบ่คือกินข้าว แล้วกะนี่นะ เฮาก็มาเบิ่งขั้นตอนเฮ็ดน้ำตกบ่าวหนุ่ยเนาะ อันนี้เพี้ยขมๆ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ใส่ไปเลยพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อันนี้เลือดพี่น้อง เลือด เลือด โอ้ย เดี๋ยวบ่าวหนุ่ยสิใส่เบิดเลยพี่น้องเด้อ เลือดพี่น้อง โอ้ย กินกันแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เนาะ โอ้ย เลือดแดงสดๆ เลยพี่น้อง โอ้ย สดๆ เลยพี่น้องพุ้นนะ คนซะก่อนนะพี่น้องเนาะ โอ้ย นี่คือน้ำตกสูตรบ่าวหนุ่ยพี่น้อง พุ้นนะ แดงสดเลยพี่น้องพุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ผู้ใดที่ติดตามบ่าวหนุ่ยเนาะ อย่าดราม่าเด้อ เพราะบ่าวหนุ่ยบ่ได้กินดิบ เดี๋ยวบ่าวหนุ่ยเอาไปโลนให้สุกเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาเฮ็ดแล้วแล้วพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิมากินกันเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เนาะ นี่แล้วก็ลวกผัก โอ้ย เบิ่งลวกผักนะ ป๊อด ลวกผัก ชุปมะเขือแซ่บๆ เนาะ แล้วก็แหนม แหนมหนึ่งนะ กุนเชียงทอด แล้วก็น้ำตกนี่ น้ำตกเนื้อ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย แซ่บๆ มา ลุยกันเลยพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข้าว กินหยังบ่คือกินข้าวอีกเนาะพี่น้องเนาะ มา โอ้ย บ่าวหนุ่ยหิวข้าวแฮงพี่น้อง เบิดหม้อครับ โอ้ เบิดหม้อเลยพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิดหม้อเลย หิวข้าว โอ้ย ข้าว กินหยังบ่คือกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ มา ลุยเลยพี่น้อง โอ้ แซ่บแฮงพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเอ้ย ข้าวสิพอบ่เนี่ย
เสาร์
แซ่บพี่น้องนะ โอ้ย แซ่บหลาย เนี่ยบ่กินข้าวพี่น้องเอ้ย มา ครับ น่ะ แซ่บครับ แซ่บพี่น้อง ข้าวสิพอบ่าวหนุ่ยบ่เนี่ย กินแล้วบ่คือกินข้าวพี่น้องเอ้ย ครับ เดี๋ยวบ่าวหนุ่ยเลือกที่มันมีแมงพี่น้อง แมงกิน ปลอดสารพิษพี่น้อง แซ่บพี่น้อง โอ้ แซ่บ กินหยังบ่กินข้าวอีกพี่น้อง อ่ะ กินข้าวหวาน ไปกินกล้วยพี่น้อง แปลกครับ กล้วยพี่น้อง ข้าวเบิดหม้อ ข้าวเบิดหม้อ สิพอบ่าวหนุ่ยกินบ่เนี่ย ข้าวส่ำนี้บ่พอเนี่ยพี่น้อง ลองน้ำตกบ่าวหนุ่ย น้ำตกสูตรบ่าวหนุ่ยพี่น้อง โอ้ แซ่บคัก โอ้ แซ่บครับ ครับ ข้าวสิพอบ่าวหนุ่ยบ่น้อ โอ้ แซ่บ พี่น้องเอ้ย โอ้ แปลกเนาะ ผสม กินข้าวแล้ว โอ้ย มันคือหวานแท้พี่น้อง พี่น้องกินข้าวหวานคือบ่าวหนุ่ยบ่ หึ กินข้าวมันคือหวาน หึ แปลกอะ บ่าวหนุ่ยงงพี่น้อง ยังบ่กินข้าวอีกพี่น้องเอ้ย แซ่บเลย เขา ผักลวกเพื่อสุขภาพ เฮาต้องเอาแบบว่า มีแมงตอมพี่น้อง ยอด โอ้ ข้าวสิเบิดแล้วเด้ หุงข้าวหน่อยเด้พี่น้อง บ่าวหนุ่ยหุงข้าวหน่อยเด้ ก็อีสานนี่ โอ้ แซ่บพี่น้อง น้ำตกเนื้อสูตรบ่าวหนุ่ย เสือร้องไห้ บ่าวหนุ่ยกินสุกเด้อพี่น้อง บ่าวหนุ่ยกินสุก บ่ได้กินดิบเด้อพี่น้อง มีผักเหรอ แซ่บเหรอ น้ำมันคือของ แปลกเนาะ ก็เป็นส่วนพี่น้อง แซ่บเลยเนาะ พี่น้อง วิตามินพี่น้อง น้องกินได้สินะ บ่าวหนุ่ยบอกเลยว่า โรคภัยบ่ถามหา อีหลีนะพี่น้อง เนี่ย ถ้าบ่มีแมง มันสิหวานพี่น้อง ไอ้โคนมันสิหวาน ถ้าผักมีแมง มันสิหืน โอ้ ถ้าผักมียา มันสิหืนพี่น้อง บอกผิด ถ้าผักฉีดยา มันสิหืน ถ้าผักบ่ฉีดยา มันสิหวานพี่น้อง แซ่บ เข้าเบิดแล้วจังได๋เนี่ย โอ้ โอ้ หวานยาวๆ พี่น้อง ก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้บ่าวหนุ่ยเด้อ ช่องบ่าวหนุ่ยพาเพลินพี่น้อง เดี๋ยวรอบหน้าบ่าวหนุ่ยพาเฮ็ดกินใหม่เด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตาม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง